สวัสดีครับ มาพบกันเช่นเคยครับ ช่วงเย็นๆครับ วันนี้เราจะมาพบกับเจ้า ดีแม็ก ใหม่ล่าสุดครับ ตัวนี้เป็นตัว สี่ ประตูครับ ใหม่ล่าสุดครับ ตัวนี้ เป็นเจ้า ดีแม็ก V cross สี่ ประตูครับ ดิฟล็อก สี่คูณสี่ ครับ มาจัดเป็นเซต เป็นชุดยก หก นิ้วนะครับ จัดเต็มเซตเลยครับคำนี้ เป็นชุดยก หก นิ้วนะครับ จัดเป็นยาง สามสิบเจ็ด นิ้ว เจ็บปวดรวดร้าวฮะ ยาง สามสิบเจ็ด นิ้วนี่ขอบ สิบหก นะครับ แม็กนี่ลึกๆกันเลยครับ แม็กหน้ากว้าง สิบ นิ้วนะครับ มหากาพย์เลยทีเดียวฮะ <laughs> เอาเรื่องฮะ ตัวนี้เป็นแม็กกว้าง สิบ นิ้ว ออฟลึกประมาณ ออฟลึก สามสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่า มากว้างมาคือมาเลยทีเดียวครับ สำหรับแม็กออฟลึกๆอย่างนี้โหดๆอย่างนี้ครับ รัดกับยาง สามสิบเจ็ด นี่ก็ถือว่าเอาเรื่องกันเลยทีเดียวครับ ยาง สามสิบเจ็ด แม็กซิสนะครับ ขอบ สิบหก ครับลำนี้เป็นชุดยก หก นิ้วนะครับ ของยูนิคอนนะนี่ครับ ชุดยก หก นิ้วยูนิคอนนี่ก็ถือว่าเป็นชุดยกที่ลงตัวแล้วก็ปัญหานี่ไม่มีนะครับ เท่าที่ผมประกอบใส่ติดตั้งมาก็ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ เป็นชุดยกของยูนิคอนครับ เป็นคอม้าชิ้นเดียวนะครับของยูนิคอนนี่ครับ คอม้าชิ้นเดียว อัดลูกปืนใส่ก็เรียบร้อยครับ ตัวนั้นก็จะเป็นตัวต่อเพลา ต่อเพลากลางเพลาหน้าเพลาขับหน้าครับ ด้านหลังก็จะเป็นก้อนลองปรับองศาของแหนบนะครับ อ่าตัวนี้ จะเป็นก้อนยก หกนิ้วอยู่แล้วนะฮะพอดี ส่วนอุปกรณ์ต่างๆก็จะเป็นตัว drop เพลาตัว drop เฟืองหน้านะครับเฟืองโฟ ด้านหลังก็จะมีเสริมแหนบแอป หนึ่งคู่นะครับ มากับชุดยกอยู่แล้วนะครับเป็นเซตของชุดยกยูนิคอนนะครับ โช้คหน้าก็เลือก ใช้เป็นโช้คหน้าหลังเลือกใช้เป็น Profender นะครับด้านหน้าจะเป็น strut เกลียวนะครับนู่นฮะ ด้านหน้าเป็น strut เกลียวแล้วก็ ด้านหลังก็เป็น เป็นกระบอกไม่มีเกลียวนะครับด้านหลัง ด้านหน้าที่มีเกลียวก็คือล็อกฐานสปริงเสร็จก็มีเกลียวตั้งขึ้นได้นะครับสามารถปรับขึ้นได้ว่าจะเอาต่ำเอาสูง อ่าขึ้นมาเพิ่มขนาดขึ้นมาประมาณนิ้วครึ่งนิ้วนึงอะไรเงี้ยปรับขึ้นได้เลยนะครับ ซับทางแยกปรับแปดระดับครับแล้วแต่อารมณ์เราจะเลือกฮะ แบบแก๊กแก๊กก็ อ่าเราก็จะ ได้ feel ที่เราต้องการว่าอยากนุ่มอีกนิดนึง อยากตึงอีกนิดนึงก็ว่าไปแล้วแต่ feeling ของแต่ละคนที่จะขับรถนะครับ ส่วนปีกนกนะครับปีกนกก็เลือกใช้เป็นของซันนะครับ ซันนี่ก็ถือว่าเป็นปีกนกที่ แข็งแรงครับแล้วก็ บิดเอี้ยวนี่ไม่เคยมีปัญหานะครับของซันถือว่าทนทานมากครับเป็นลูก เป็นปีกนกปรับองศาที่ คน ใช้ได้ดีนะครับ ของเรานี่ก็จะเป็นชุดยกหกนิ้วอยู่แล้วเราก็ถีบขึ้นไปอีกนิ้วครึ่งอะไรเงี้ย ก็ควรจะใส่ปีกนกแต่งไปเลยทีเดียวนะครับ กันชนหน้านะครับกันชนหน้านี้ก็เลือกเป็นงานของ Hamer ครับ Hamer นี่ก็เป็นงานเนียบๆอยู่แล้วนะครับสำหรับ เจ้า V-Cross ปี สองพัน นี้ก็ถือว่าเหมาะครับ เป็นกันชนที่ล้ำสมัยครับ ดีไซน์ออกมาเฉียบคมมากครับของ สไตล์ Hamer นะครับงานของ Hamer นี้ก็จะมี กันชนหน้าบันไดข้าง roll bar ครบครันเลยทีเดียวนะครับของงานของ Hamer ถือว่าเป็นงานที่ ดูแล้วเฉียบคมดูเนียนตานะครับดูสวยแข็งแรงด้วยฮะ สปริงเราก็เลือกใช้เป็นงานของออสซี่นะครับ ตัวนี้ ออสซี่ตัวนี้ก็ ถามว่าชุดยกทำไมใส่สปริงนิ่ม จริงๆแล้วนะครับ สปริงตัวนี้สามารถจะใส่ทั้งยกสองนิ้ว แล้วก็ยกหกนิ้วได้นะครับ เราชอบ feeling ที่มันนุ่มครับของออสซี่นะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดเลือกเป็นงานตัวอื่นก็จะ ตึงขึ้นมาอีก ระดับหนึ่ง นะครับ นะฮะเป็นสปริงของออสซี่ถือว่านุ่มนะครับขับนุ่มๆสบายๆนี่ก็จบครับ มีโป่งล้อด้วยนะครับโป่งล้อนี่ก็ เลือกเป็นงานไม่ต้องเจาะจริงนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูตอนประกอบประกอบเสร็จอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเจ้า ดี แม็กซ์ สี่ประตูลำนี้นะครับก็ มาหมาดๆครับมาจากศูนย์สุพรรณบุรีครับ ต้องขอขอบคุณเด็ดพี่ของเรานะครับที่ ติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับแล้วก็มาใช้บริการนะครับ ลำนี้ยังไม่เห็นเจ้าของนะครับ <laughs> พอดีทางเซลล์ทางศูนย์ Isuzu มาส่ง เมื่อตอน เย็นนี้เองครับก็ มาจัดเซตให้เลยนะครับเป็นชุดยกหกนิ้ว ยังไม่เห็นหน้าตาเจ้าของจริงๆเลย อ่า ก็ต้องขอขอบคุณเด็ดพี่ของเรามากๆครับที่เลือกร้านเราเป็น อ่า มาเลือกร้านเราใช้บริการนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆครับที่ติดตามกันมาแล้วก็มาใช้บริการกันนะครับ Isuzu V-Cross สี่ประตูนะครับสีนี้ไม่ไม่ค่อยเห็นกันนะครับ เป็นสีตัวใหม่ใหม่ล่าสุดมากๆนะครับ อ่าตอนนี้ก็สองพันยี่สิบครับ ถือว่าใหม่มากครับ เป็น Isuzu V-Cross สีน้ำเงินครับอ่าเดี๋ยวดูกลางวันนี้จะสวยมากครับ สีนี่มาดูแบบ จับใจเลยครับ ก็ ต้องขอขอบคุณเด็ดพี่ของเรานะครับยังไม่เห็นหน้ากันก็ อ่า จัดรถมาให้เซ็ตเรียบร้อย <laughs> มาติดตามทาง YouTube กันนะครับแฟนแฟนพันธุ์แท้จริงๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ มากๆจริงๆครับ NK สี่คูณสี่พระนครศรีอยุธยานะครับ ของเราก็ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายเอเชียนะครับติดกับศูนย์โตโยต้าไดมอนด์นะครับ ผ่านไปผ่านมาทางอยุธยากรุงเทพนะครับแวะชมสินค้าแวะชมรถที่ตกแต่งไว้แล้ว อ่าหรือจะเข้ามาดูอุปกรณ์ตกแต่งมากมายครับที่เราเห็นนะฮะ ก็ จะเป็นล้อยางจะเป็น อุปกรณ์ตกแต่ง roll bar กันชนนะครับมีเรามีไว้พร้อมบริการลูกค้าทุกท่านนะครับก็ ลูกค้าท่านใดยังไม่ตัดสินใจนะครับยังมีโปรแกรมอยู่ยังมีในใจอยู่ก็แวะมาชมสินค้าก่อนนะครับก่อนที่ จะ ไปจองรถหรือได้รถมาก็ค่อยมาว่ากันนะครับ ลูกค้าก็สามารถจะเลือกร้านตกแต่งได้นะครับจะเอาร้านไหนยังไงครับหรือจะให้เราแต่งให้ ก็ยินดีครับ NK สี่คูณสี่ พระนครศรีอยุธยาครับ ศูนย์ แปด หก สาม สาม ห้า ห้า สอง ศูนย์ เก้า ครับ ของเราก็ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับ Isuzu V-Cross ลำนี้ครับรอสักครู่ครับได้เจอกันแน่ครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube นะครับขอบคุณมากๆครับ